สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Sister ขอเสนอ
เฮ้ยใหม่เธอว่าแม้ช่วงเนี้ยมองไปทางไหนก็เห็นแต่ฝุ่นเห็นแต่ควันเนาะเวลาแบบเราขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนเนี้ยเรารู้สึกว่าแสบจมูกหมดเลย
จะว่าไปเราก็คิดถึงตอนเด็กๆนะตอนที่อากาศไม่ได้เปลี่ยนขนาดเนี้ยไม่ได้มีฝุ่นไม่ได้มีควันแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คนก็มาเผากันมากขึ้นทำไร่ทำสวนแบบมันก็ดีนะมันเร็วดีแต่บางทีมันก็เกิดข้อเสียที่มากกว่าข้อดีด้วยซ้ำไปเธอคิดเหมือนกันเราไหม
ใช่ใช่ตอนเด็กๆไม่เห็นมีแบบนี้เลยเนาะ
เออจะว่าไปเราก็คิดถึงตอนเด็กๆนะตอนที่เราเป็นเด็กๆอะเรามีเรื่องแบบสนุกๆมากมายเลยเธอมีเรื่องสนุกไหมพอเล่าให้เราฟังได้ปะ
มีดีเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สมัยตอนเราเป็นเด็กๆใช่ไหมเวลาออกไปเที่ยวไหนไม่ต้องใส่แมสแล้วก็เดินเที่ยวได้ตามสบายใจชอบเลย อีกทั้งยังสูดดมธรรมชาติได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องกังวลผลที่จะตามมาเรื่องฝุ่นเอยเรื่องอะไรเอยด้วย เพราะว่าสมัยตอนเราเป็นเด็กๆปริมาณฝุ่นในอากาศน่าจะน้อยนิดมั้ง เราอะโคตรชอบเลยเวลาออกไปเที่ยวเล่นโดยไม่ต้องกังวลว่าจะแสบจมูกอะแล้วก็ไปเที่ยวได้ตามใจชอบอีกด้วย แถมยังไปเล่นน้ำ น้ำก็โคตรจะใสเลย เล่นแบบไม่ต้องกังวลว่าผิวจะดำ เวลาไปช่วยแม่เก็บชาอะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็แบบไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีแดดอะแดดไม่ค่อยแรงอะ
เออมันก็ประมาณนี้แหละ
แล้วเธอดูตอนนี้สิ
ใช่ ตอนนี้แบบมองไปทางไหนก็เห็นแต่ฝุ่น เห็นแต่ควัน เห็นแต่คนเผาขยะไปหมดเลย เวลาจะสูดอากาศทั้งทีแบบไม่ชื่นใจอะ
Like Polo, I miss right now. He ain't looking no more. Ain't going nowhere. Down low.
Now to make him wanna marry me. Now to make him wanna marry.
เออเราว่าตอนเนี้ยที่เป็นแบบเนี้ยมันก็เกิดขึ้นที่ตัวเราเองทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ถ้าจะพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเราว่ามันก็ต้องเริ่มจากตัวเราเพราะตัวเราเป็นคนทำมันขึ้นมาแบบเราว่ามันต้องทำยังไงก็ได้อะให้โลกเนี้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบที่เราเคยอยู่มาแล้วเราเคยผ่านมาเธอคิดว่าเธอมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
เออเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันอะแต่ว่าเราเห็นโครงการเนี้ยมันน่าสนใจดีถ้าสมมติพวกเราเข้าร่วมโครงการนี้มันก็น่าจะแบบเสริมความรู้ให้พวกเราได้มากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่อาจจะมีแนวทางอะไรบางอย่างให้พวกเราได้เอามาใช้ก็ได้ลองดูก็ไม่เสียหายนะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมและรับฟังพวกเราทีม Sister ขอขอบคุณค่ะ